สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ตัวเจาะก็ไม่มานะครับ ก็เข้ามาเลขเด่นนะครับ ทางเลขฟัน 2 แล้วก็เลขเด่น 0 นะครับ ฮานอยปกตินะครับ เข้าตัวเจาะ 98 นะครับ แล้วก็ เลขฟัน 9 แล้วก็เลขเด่น 5 นะครับ ฮานอย VIP นะครับ ก็เข้าตัวเจาะนะครับ 20 นะครับ และ เลขรองเด่น 2 นะครับ ก็ยินดีกับ FC ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะครับ เราก็มาสู้กันต่อนะครับ เลขเด่นนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมวางไว้นะครับ 2 และ 0 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 02 03 07 01 06 นะครับ 23 27 25 21และ 24 นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผม ฟันศูนย์มาให้นะครับ 2 ตัวนะครับ ฟันมาให้ 02 03 07 นะครับ 23 27 และ 24 นะครับ เลข3ตัว6ชุดนะครับ8 0 2 8 0 3 8 0 7 8 2 3 8 2 7และ8 2 4นะครับ รอบฮานอย ปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ5แล้วก็8นะครับผม ตัวเจาะนะครับ59 56 54 50และ52นะครับ83 85 80 87และ81นะครับ รอบฮานอย ปกตินะครับ ผมฟัน5ไว้ให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้59 56 52นะครับ83 80 87นะครับ เลข3ตัว6ชุดนะครับ959นะครับ956 952 983 980และ987นะครับ แจ้ง FC ทุกคนนะครับ ผมจะ วางแนวทาง รัฐบาลไทย ในเร็วนี้นะครับ น่าจะ อีกวันสองวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยเลขเด่นผมก็ เข้ามา2งวดแล้วนะครับ เลขเด่นผมจะให้ไป2ตัวนะครับนะ ไม่ได้ฟันให้นะครับงวดที่แล้วนะก็มาเลขเด่น4นะครับ รอบฮานอย VIP นะครับ เลขเด่นนะครับ วางไว้นะครับ2แล้วก็5นะครับ2ตัวนะครับเจาะไม่ให้27 26 29 23และ21นะครับ52 50 56 51และ53นะครับ รอบฮานอย VIP นะครับ ผมฟัน2มาให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้27 26 23นะครับ52 56และ51นะครับ เลข3ตัวนะครับ6ชุดนะครับ027นะครับ026 023 052นะครับ056และ051นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีโปรเจกต์เปิด กลุ่ม LINE VIP นะครับกลุ่ม LINE VIP นะครับก็เหมาะสำหรับ คนทำงานมีเวลาน้อยนะครับ แนวทางที่ผมวางไว้นะครับ มีฮานอยนะครับผมสามรัฐ ดาวโจนส์ ลาวพัฒนาหัวไทยนะครับและ หุ้นเช้าบ่ายนะครับท่านใดนะครับที่สนใจก็กลุ่ม VIP นะครับก็สามารถทักแชทมาที่ เพจใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ